สวัสดีเอฟซีทุกคนเลยครับเด้อ พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่อง คนมัญจาครับ มื้อนี้ผมสิมาปิ้งปลา ปิ้งปลาขาว แล้วก็ปลา ปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งให้เอฟซีเบิ่งครับผม ยามมื้อเช้าจังซี่ครับผม ก็บ่ถือว่าเช้าดอกครับ ก็ประมาณ 4 โมงแล้วครับผม เอาปิ้งไว้ถ้ากินข้าวเที่ยงครับผม นี่ครับผม เป็นปลาขาวสูตรเลยครับเด้อ เอฟซีครับผม นี่ครับผม ผมสิลงคลิปให้เอฟซีเบิ่งครับผม ครับ เอฟซีครับ นี่มาปิ้งปลาครับผม ปิ้งปลากินข้าวเที่ยง ตอนเที่ยงครับผม มาครับมา เอฟซีครับ มากินปิ้งปลากับ คนมัญจาเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ ถ้าเบิ่งปิ้งปลาครับผม นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา ปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งครับ ตอนเที่ยงเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม มาครับมา มากินนำ คนมัญจาครับ เดี๋ยวขอปิ้งก่อนครับผม ครับ กำลังปิ้งครับผมนี่ กำลังปิ้ง กำลังปิ้ง นี่ครับ กำลังปิ้ง มาเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม ปึ๊บ นี่ครับ ครับผม กำลังปิ้งครับ เอฟซีครับผม มาเด้อครับเด้อ ปิ้งปลาครับ ปลากุดเข้าครับผม ปลาขาวน้อย ปลาขาวสูตรก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาธรรมชาติเลยครับเด้อ เอฟซีครับผม นี่ครับ กำลังปิ้งครับผม กินกับตำบักหุ่ง กันเอิ้นกับ คันว่าตำส้ม คนไทยสิบ่ค่อยรู้จักเนาะครับเนาะ <laughs> กินกับตำบักหุ่งครับผม เอฟซีครับ นี่แหละครับ ปลาธรรมชาติเลยครับเด้อ นี่ครับ ปลากุดเข้าครับ นี่ ปิ้ง อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเอิ้นว่าปิ้งโป่มครับ ปิ้งบ่เอาไส้ออกครับ เอาทาเกลือเลยครับผม กินกับตำบักหุ่งครับ ตอนเที่ยงเลยครับเด้อ เอฟซีครับ ผู้ใดว่างก็มากินนำ คนมัญจาได้เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม มาครับมา ครับผม นี่ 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 กำลังสุก กำลังสุกครับ มา เอฟซี มา ปิ้งปลาครับผม กับตำบักหุ่งครับ ครับ ปลากับตำบักหุ่ง เหนียว นี่ครับ แล้วๆ ครับผม มาครับมา แล้วๆ ครับ